พอพอแก่แล้วก็ได้เห็นอะไรแปลกๆที่ไม่เคยเห็นนะ อย่างเช่นมือคนปล้นสะดมในเมื่อมีเมื่อคราวมีภัยพิบัตินะสมัยก่อนในบ้านเราจะไม่ค่อยมีนะมีก็น้อยมากนะไม่ได้ยินข่าวข่าว แต่ปัจจุบันนี้เล่นเอากลางวันแสกๆนะปล้นไอ้หรือค้นไอ้ที่ตู้คอนเทนเนอร์ของรถไฟซึ่งเขาบรรทุกเบียร์มาหรือว่าไม่งั้นก็บุกเข้าไปร้านสะดวกซื้อนะเพื่อหรือค้นนะลุงวันเกิดมาเพิ่งเคยได้เห็นหาดใหญ่นี่แหละลุงวันก็ไม่รู้ว่าเขาเอาวัฒนธรรมมาจากอเมริกาหรือฝั่งยุโรปอะไรหรือฝั่งฝรั่งเศสอะไรเงี้ยนอกจากนั้นนะถ้าใครเข้าไปช่วยคนในเขตของเขานะเขาก็ปืนไล่ยิง โอ้โหลุงวันเห็นแล้วเห็นแล้วเศร้านะงั้นต่อต่อไปเนี่ยถ้าเกิดว่าหาดใหญ่เนี่ยมีภัยพิบัติน้ำท่วมอีกคงไม่มีใครอยากกล้าเข้าไปช่วยนะแล้วก็อย่างที่ลุงวันเล่าให้ฟังนะรัฐบาลนี้ก็ไม่เป็นโลเป็นพายนะท้องถิ่นก็ไม่ได้เรื่องหนักเข้าไปใหญ่ขี้โม้อย่างเดียวแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> ไม่ทำอะไรเลยดีกว่าเนี่ยโอ้โหแย่แย่เพราะงั้นพ่อแม่พี่น้องก็ต้องช่วยเหลือตัวเองต้องเตรียมการกันไว้เองแล้วกันนะครับถ้าเกิดการครั้งหน้า